สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแก้วอยู่กับ Custom Keyboard ตัวใหม่จากทางแบรนด์ Akko นะครับ นั่นก็คือรุ่น ACR 67 ตัวนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรเลยนะครับ ที่แก้วไม่ได้มาทำรีวิว แล้วก็ไม่ได้มาประกอบคีย์บอร์ดในแนว Custom Keyboard เนี่ย ให้กับทุกคนได้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะครับ มาพร้อมกับ Akko ACR 67 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปตั้งแต่ดูอุปกรณ์ภายในกล่องเลย ดูลักษณะของวัสดุนะครับ แล้วก็พาไปประกอบด้วยว่าการประกอบเนี่ยต้องทำยังไงบ้างให้ออกมาเสียงดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี Sound Test ให้ดูท้ายคลิปด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่อง Akko ACR 67 ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ลักษณะภายนอกของตัวกล่องเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความแตกต่างกับพวก Akko MOD001 Akko MOD007 ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ตัว 2 ตัวนั้นเนี่ยจะดูหรูหรากว่านี้นะครับ กล่องอันนี้มาแบบธรรมดา plain ๆเลย แต่ว่าเน้นแบบสีสันภายนอกให้มันดูแบบฉูดฉาดเตะตานิดนึงนะครับ พอเราแกะตัวกล่องขึ้นมานะครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือตัวคู่มือนั่นเองนะครับ ซึ่งคู่มือเนี่ยจะเป็น 2 ภาษานะ ก็คือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สิ่งที่คู่มือบอกเราเนี่ยก็จะมีแค่เรื่องของฟีเจอร์ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ รองรับ macro โหมดไฟ แล้วก็ในหน้าสุดท้ายเนี่ยก็จะบอกเรื่องของประกัน 1 ปีเอาไว้ให้ด้วยนะครับ อ่ะ เราไปกันต่อนะครับ พอเรายกตัวคีย์บอร์ดขึ้นมาเนี่ย จริงๆ แก้วคาดหวังว่าจะเจออุปกรณ์เยอะกว่านี้นะ แต่สิ่งที่เจอก็คือสาย coil cable เส้นเดียวเท่านั้นครับ ก็คือสาย coil cable เนี่ยเขามีแถมมาให้ด้วยนะ เป็น USB A to USB C นะครับ แต่ว่าวัสดุจะยังไม่ใช่เป็นแบบสายถักที่เป็นผ้าไนล่อนแข็งแรงแข็งแรงแบบนั้นนะ อันนี้จะยังเป็นแบบ rubber อยู่นะครับ ก็คือยังเป็นยางอยู่นะ แต่ต้องบอกว่าทั้งความยืดหยุ่นแล้วก็ตัว build quality ของสายเนี่ย ไม่ได้แบบทำมาดู cheap เลยนะครับ ดูดีมากๆนะ ขดของตัวสายก็ใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ สีของตัวสายที่เขาให้มาเนี่ยมันจะสอดคล้องกับสีของ body ที่เราซื้อนะครับ อย่างแก้วเนี่ยซื้อสีขาวมาแบบนี้นะครับ สายก็จะเป็นสีขาวด้วยเช่นกันนะครับ มันก็จะตามนี้เลยนะ อ่ะโอเค อุปกรณ์ในกล่องมีแค่นี้จบแล้วนะครับ เรื่องอุปกรณ์ทีนี้เรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่าครับ นี่พอแกะซองออกมานะครับ เราก็จะเจอตัวคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Akko ACR 67 นะครับ วัสดุของตัวคีย์บอร์ดจะเป็น Acrylic นะ แล้วก็ตัว Acrylic เนี่ยจะไม่ได้เป็น Unibody นะครับ จะเป็นการเอาแผ่น Acrylic 4 ชั้น มาวางเรียงกันแล้วก็ยึดน็อตขึ้นจากด้านล่างนะครับ ถือว่าแปลกดี น่าสนใจมากทีเดียวไม่เคยเห็นบิวของตัวคีย์บอร์ดที่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว Acrylic เนี่ยจะมีการยิง sandblast มาให้ด้วยทำให้ผิวสัมผัสเนี่ยจะนุ่มนวลมากๆนะครับ แล้วก็ตัว Acrylic เนี่ยจะมีความ see through ประมาณหนึ่งนะ ก็คือเราสามารถที่จะมองเห็นได้ว่ามันมีความใสประมาณหนึ่งนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ ทีนี้บริเวณด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามันก็จะมีน็อตยึดจากด้านหลังขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัว fleet ที่ใช้วางตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะครับ จุดที่แบบว่าเป็น fleet ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ บริเวณมุมขวาล่างเนี่ยก็จะมีการสกรีน UV สวยๆ แบบดูดีมากๆเลยเป็นชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ Akko ACR 67 นะ ดูดีดูแบบหรูหราไฮโซมากๆนะครับทีนี้เราพลิกมาดูด้านหน้ากันมานะครับสำหรับ Layout ของ Akko ACR 67 เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือเป็น 67 ปุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว PCB เนี่ยจะเป็นแบบ TTC 5 pin นะครับ ไฟ LED จะอยู่ด้านบนเป็น North Facing นะ แล้วก็ในเรื่องของ plate ครับ อันนี้เป็นจุดที่ประทับใจนะครับ ก็คือเป็นแบบ FR4 ซึ่งคีย์บอร์ดในราคาไม่เกิน 3,000 บาทได้ plate เป็น FR4 เนี่ย ถือว่าหายากมากๆนะครับ แล้วก็ลักษณะของการ mounting เนี่ย คีย์บอร์ดตัวนี้เป็น gasket mount นะครับ แต่ว่าจะบอกว่าไงดี เป็น gasket mount ที่ไม่มีความ flex เลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากว่าลักษณะของตัวเคสคีย์บอร์ดเนี่ย มันไม่ได้มีช่องว่างด้านล่างเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีการแบบวางจุดยึดของตัว gasket mount ที่จะทำให้มีความ flex มันเยอะขึ้นได้นะครับ เพราะว่าดูสิ ความหนาของคีย์บอร์ดมันแค่นี้เองอะ่ะ มันจะไปหาอะไรมา flex ได้นะครับ ถึงแม้ว่า gasket mount ของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีความ flex อะไรมากมายนะครับ แต่แค่ต้องบอกว่า sound profile ของคีย์บอร์ดตัวนี้ unique ประมาณหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวไว้ดูตอนที่แก้วบิวเสร็จแล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูเรื่องของการเชื่อมต่อมาดีกว่านะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ใช่ wireless นะครับ เป็นแบบเสียบสายเท่านั้น โดยที่ช่องเสียบ USB Type C จะอยู่มุมซ้ายบนนะครับ แอบอยากให้อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เรามี coil cable เราสลับไปทางไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยเราสามารถจะใช้เป็น USB-C to USB-C หรือว่าจะเป็น USB-C to USB-A ก็ได้นะครับ สามารถจะเลือกใช้สายได้ 2 แบบเลยนะ ซึ่ง บางแบรนด์เนี่ยมันไม่ได้รองรับสายที่เป็น USB-C to USB-C ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีมากเลยครับ มาต่อกันที่ Stabilizer นะครับสำหรับ ACR 67 ตัวนี้เนี่ย Stabilizer จะเป็นแบบ Plate Mount นะครับ ไม่ได้เป็นแบบไขน็อตยึดกับ PCB นะ สีสันของตัว Stabilizer เนี่ยสีสดมากๆนะครับ สีม่วงสดๆ แบบนี้เลยนะ แล้วแก้วก็จะบอกว่าเราสามารถใช้ Stock Stabilizer ตัวนี้แค่ lube ใหม่แค่นั้นก็ได้เสียงที่ดีแล้วนะครับ ไม่ต้อง bandage ไม่ต้องแบบอะไรเลย การยึดเข้ากับตัว plate เนี่ยก็แน่นหนาทีเดียวนะครับ แก้วว่าจุดนี้ Akko เขาปรับปรุงการบ้านตรงนี้มาได้ดีนะ จากที่แก้วเคยเจอใน Akko 001 กับ Akko 007 เนี่ย พวกนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัว Stabilizer พอสมควรนะครับ ตัว Stabilizer ที่เขาให้มาสต็อกเนี่ยมัน rattle มากๆ มันแก้ยังไงก็ไม่หายนะ จนต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้ของสต็อกได้เลยเสียงดีมากๆครับ ใต้ตัว plate นะครับ ก็จะมี EVA โฟมหนาประมาณ 3.5 มิลมาด้วยนะ ก็ช่วยซับเสียงของตัว Switch แล้วก็ตัว Keycap ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่แค่จะบอกว่าเคสตัวนี้เนี่ยโอกาสน้อยมากจริงๆนะครับ ที่จะมีเสียง hollow เนี่ย เพราะฉะนั้นโฟมหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่ได้มีผลกับ Sound Profile ของคีย์บอร์ดตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ เห็นรายละเอียดของตัวคีย์บอร์ดครบแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มมาประกอบแล้วก็ modify กันเลยนะครับ จุดแรกเลยที่แก้วจะทำนะก็คือเรื่องของ stabilizer แก้วจะแกะทั้งหมดออกมา lube ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีการตัดขาตัว stabilizer ด้านในออกด้วยนะครับ เมื่อทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ lube ด้วย super lube ที่มี 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่มันเหนียวๆเป็นหลอดแบบนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเป็นน้ำใสๆนะครับ ถ้าแบบว่าบางทีเรา lube ตัวเหนียวๆมากเกินไปเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าปุ่มมันมีความหนืดมันดูดๆมันไม่เด้งเนี่ย แก้วก็จะใช้ตัวที่เป็นน้ำใสๆเนี่ยหยอดเข้าไปเพื่อทำให้มันลื่นขึ้นนะครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เสียงของ Stabilizer ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอ๊ะ clean ไหม คือใช้แบบว่า Stabilizer Stock มา lube ใหม่ก็ได้เสียงแบบนี้แล้วนะครับ Akko เนี่ยทำ Stabilizer ดีขึ้นเยอะเลย หลังจาก lube ตัว Stabilizer ใหม่จนครบแล้วนะครับ แก้วก็จะไปทำต่อกันที่เทป mod นะ ก็คือแก้วจะแกะตัวคีย์บอร์ดออกมาหมดเลยนะครับ แล้วก็จะแปะตัวเทป mod เนี่ยประมาณ3 layer ด้วยกันนะครับ เพื่อทำให้เสียงเนี่ยมันมีความดังขึ้นประมาณนึงนะ แล้วแก้วเนี่ยก็พยายามมองหานะครับว่าตรง bottom case มีอะไรที่จะวางโฟมได้บ้างไหมเพื่อทำให้เสียงมันดู clean ขึ้นนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการที่เราจะเอาโฟมที่เป็น PE โฟมเนี่ยมาวางไว้เหนือ PCB นะครับ แล้วก็วาง plate ทับลงไปแล้วก็กดสวิตช์เนี่ยให้ทะลุตัวโฟมลงไปอย่าง PCB เลยนะครับ ก็จะทำให้เสียงเนี่ยมันมีความ clean มากขึ้น แล้วก็ จะให้ความรู้สึกว่ามันป๊อปมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยใครที่มี Switch Pad เนี่ยสามารถใช้ Switch Pad แทนได้นะ แต่ว่าแก้วใช้วิธีการแบบง่ายที่สุดคือแผ่นเดียวจบนะครับ แล้วก็มีโฟมอยู่แล้วด้วยไม่ต้องไปซื้อใหม่นะ ก็เลยเลือกใช้วิธีนี้แทนครับ หลังจากนั้นเนี่ยแก้วก็จะประกอบทั้งหมดเข้าไปหากันนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะมาใส่สวิตช์กันแล้วนะครับ โดยที่สวิตช์ที่แก้วเลือกมาในวันนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับคีย์บอร์ดเป็นของ Akko ทั้งทีเนี่ยสวิตช์ก็ต้องใช้ Akko นะครับ โดยแก้วจะใช้ Jelly Starfish นะครับ สีก็จะเป็นออกสีม่วงๆเนาะที่ตัวเคส แล้วก็ stem ก็จะเป็นสีออกเขียวๆนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะเป็น linear นะครับ ในเรื่องของความ smooth เนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ได้ smooth เท่ากับ Jelly Black นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะให้เสียงที่มันมีความ High Pitch มากกว่านะครับ ตัว Jelly Black ในเวลากดลงไปจะแบบตอกมาก จะแบบตับตับตับเลยนะครับ ตัวนี้จะ build high pitch แล้วก็ crack ได้ดีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ใส่สวิตช์เสร็จเรียบร้อยและได้เวลาที่จะเลือก keycap มาใส่แล้วนะครับสำหรับ keycap ที่แก้วเลือกมาใส่ในวันนี้ก็เป็นของทาง Akko เช่นเดียวกันนะครับ โปรไฟล์จะเป็น ASA นะครับ แล้วก็สีจะเป็นนี่เลย White on Black นะครับ เป็น Akko ASA White on Black เป็น PBT นะครับ แล้วก็ลักษณะของโปรไฟล์ของตัว ASA เนี่ย มันจะมีความคล้ายกับ XDA บวกกับOEM นะครับ คือความสูงเนี่ย มันจะใกล้เคียง OEM มาก ๆ แต่ว่าลักษณะของหน้าสัมผัสเนี่ย มันจะมีความใกล้เคียงกับ XDA นิดหนึ่งนะครับ ช่วยให้แบบว่าปุ่มมันจะดูสูงเนาะ แล้วก็จะดูแบบดูดีอะตัว shape ของปุ่มมันจะดูมีลูกเล่นนะครับ แล้วก็เวลาพิมพ์เนี่ย โอกาสที่จะพิมพ์ผิดเหมือนพวก XDA เนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เวลาที่แก้วใส่ปุ่มเนี่ยก็จะเลือกสีให้มันมีความ dynamic นิดนึงนะ จะไม่ได้เป็นสีดำแบบ plain plain ไปทั้งอันเลยนะครับ ปุ่ม Space Bar จะใช้สีขาว Enter สีขาว Backspace สีขาวนะครับ ESC กับ Arrow ก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับทำให้คีย์บอร์ดมันดูมี dynamic มากขึ้นนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของโหมดไฟ RGB นะใน Akko ACR 67 ตัวนี้กันบ้างนะครับสำหรับไฟ RGB เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่อยู่บริเวณแป้นพิมพ์ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนเนี่ยก็คือจะอยู่บริเวณตัวเคสนะครับ บริเวณด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราปรับไฟเนี่ยเราสามารถจะแยกส่วนกันได้นะครับ การจะปรับไฟบริเวณแป้นพิมพ์เนี่ยให้เรากดปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับที่เป็นตัวขีดขีดอยู่ใต้ตัว backspace เนี่ยกดไปเรื่อยๆนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดไฟได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะ แล้วก็ในเรื่องของโหมดไฟเนี่ยเรายังสามารถที่จะปรับพวกสีสันแล้วก็ความสว่างเนี่ยได้ด้วยการกดปุ่มฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม arrow ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยได้นะครับ ปุ่ม arrow บนล่างเนี่ยก็จะเป็นการปรับความสว่างนะครับ ส่วนปุ่ม arrow ซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นการ ปรับสีสันของไฟนะ อย่างถ้าเกิดเราใช้ไฟเป็น static เนี่ย เราก็สามารถจะเปลี่ยนสีไฟได้โดยปุ่ม arrow ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับการปรับโหมดไฟบริเวณตัวเคสนะครับ เราก็กดปุ่มเดิมเลยก็คือปุ่มฟังก์ชันนะครับ กดค้างไว้นะ แล้วก็มากดปุ่ม Control ทางด้านซ้ายนะครับ กดไปได้เรื่อยๆเลย มีโหมดให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับ แต่แก้วก็ชอบที่จะใช้โหมดแรกนะครับ หรือไม่ก็ปิดไปเลยเพื่อความสบายตานะ แต่ว่าบางครั้งเวลาเล่นเกมอะไรเงี้ยก็จะเปิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไฟมันสว่างมาก แล้วก็จริงๆก็ถือว่าดูสวยงามมากๆ ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่ ไม่ได้เปิดไฟแบบสว่างมากในห้องเนี่ย แล้วใช้คีย์บอร์ดตัวเนี้ย โอ้โห โต๊ะทำงานจะ แบบว่าสว่างวาบไปด้วยไฟ RGB จากคีย์บอร์ดตัวนี้แน่ๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ที่แก้วบิวขึ้นมาจนเสร็จเรียบร้อยตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะไปฟัง sound test กันเนี่ย ขอมาสรุปค่าเสียหายของทั้งหมดคีย์บอร์ดตัวนี้กันก่อนนะครับ เราจะมาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดกันเลยนะ Akko ACR 67 ตัวนี้นะครับ barebone อยู่ที่ 2,790 บาท แล้วก็ตัวสวิชเนี่ยที่เป็น Akko Jelly Starfish เนี่ยตัวเนี้ยกล่องละ 430 บาท แต่ว่าเราต้องใช้ 2 กล่องนะครับ แล้วก็เหลือสำรองด้วยเนาะ แล้วก็ Keycap นะครับ 1 เซตใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะ ราคาอยู่ที่ 1,790 บาทนะครับ ราคาเบ็ดเสร็จรวมกันแล้วเนี่ยก็จริงๆก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณแบบไม่เกิน 6,000-7,000 บาทนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ ไปฟัง Sound Test ของ Akko ACR 67 Switch Jelly Starfish ตัวนี้กันดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังแล้วชอบ sound profile แบบนี้ไหมครับ ตอนที่แก้วบิวตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย แก้วก็จะคิดถึงเรื่องแบบอยากได้เสียงที่มันเป็นเสียง High Pitch แต่ว่ามีความ clean มากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Feeling ในการพิมพ์เนี่ย ก็จะเน้นความ linear แหละ แต่ต้องการให้มันมีความสู้มือนิดหนึ่งนะครับ จะไม่ได้ลื่น smooth เหมือนกับ Akko Jelly Black นะครับ ก็จะได้setup ในการบิวออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจคีย์บอร์ด Akko ACR67 ที่แก้วนำมารีวิวให้ดูในวันนี้เนี่ย ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่แฟนเพจของทาง Akko Thailand นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะ หรือว่าใครที่สนใจแบบโมเดลอื่นๆ ของตัวคีย์บอร์ด Akko หรือว่าจะเป็นสั่งซื้อพวกสวิชเนี่ย ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่แก้วบอกไปเมื่อครู่นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนเขานะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ